แม่ เดี๋ยวเรามาแกล้งไอ้ฟิกกี้กัน
ได้
มันนั่งเล่นแต่โทรศัพท์อยู่นะ เดี๋ยวให้มันลุกออกก่อนเดี๋ยวให้มันลุกออกจากนั่นเดี๋ยวเราค่อยแกล้งมัน โอเคนะ เดี๋ยว เราจะแกล้งมันยังไง
เอาโทรศัพท์ไปซ่อน
เอาไปซ่อนไหนล่ะ
ไปซ่อนที่ไหนซ่อนที่ไหนก็ได้
เดี๋ยว รอให้มันลุกก่อนมันยังไม่ลุกนะตอนนี้ เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะมาแอร์คนเดียวนะ
ได้หัวหน้าเลย
ผมคิดมาแอร์เป็นคนทำ โอเคเดี๋ยวรอให้มันลุกก่อน เอ้ามันไปแล้วเหรอ
มันไปแล้ว
ไหนโทรศัพท์มัน
นี่ไงโทรศัพท์มัน
โทรศัพท์พี่อะไรเนี่ย
ไอโฟน
ไปถอดมา ไปเลย แล้วมาแอร์ไม่กลัวเมียมาแอร์โกรธเหรอไม่กลัวมันไปฟ้องเหรอมันเป็นน้องเมียมาแอร์นะ
ไม่กลัวเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เหรอ มีใครโทรมา
มีคนโทรมา
ไม่เป็นไรตัดสายทิ้งเลย ตัดสายทิ้งไปแล้วเอาไงจะไปซ่อนยังไงถ้ามันหาเจอนี่ มันกลับไปเล่นโทรศัพท์อีกอะดิ
มันจะยากอะไร วันนี้ไง
ชิบหาย มึงไปโยนออกมาลงน้ำทำเหี้ยอะไร
เอ้า ดับเลยแหละ
กูไม่เกี่ยวเรื่องนี้มึงรับผิดชอบเอง
ใช้งานไม่ได้เลยแหละตอนนี้
เอาไง
เข้าไป
ไป
เอ้าโทรศัพท์กูหายไปไหนวะ นู่น ผมปล่อยให้เล่นน้ำอยู่ที่สระนู่น
เอ้าหายทีนี้ โอ้ โถไอ้มาแอร์มึงทำกับกูอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่อะเป็นไรอะ
อ๋อโทรศัพท์เครื่องนี้อ่ะผมยืมเมียมาแอร์มาดิ
ชิบหายแหละกูไม่เกี่ยวนะมึงไปคุยกับแม่เอง มาดิ มันว่ายน้ำอยู่นานแล้วนะ ติดไหมน่ะ กดดูดิ เอา ไปเคลียร์กับแม่แอร์
เอาไอ้มะแอทำไมมึงทำอย่างนี้ โทรศัพท์กูสายืมเมียมึงมาทำไมมึงทำกับโทรศัพท์เมียมึงอย่างนี้
เอาของเมียกูเหรอเนี่ย เอาจิบหายเอ้ย เอาโดนแน่กูคราวนี้
ไม่เกี่ยว เรื่องนี้กูไม่เกี่ยว
เอาของเมียกูเอง
<laughs> เกมเรียบร้อย
โอเคนะครับทุกคน เรื่องนี้เป็นการถ่ายทำแบบจริงๆ โทรศัพท์ก็โทรศัพท์จริงๆโยนลงน้ำจริงๆด้วยนะครับ โทรศัพท์ก็เป็นของเมียผมจริงๆด้วยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องแคมป์ ซื่อๆนะครับ